จิต จิตเมื่อมันเข้าจับ ผู้รู้ต้องสอน ต้องพิจารณาว่า มันดี ไม่ดี อธิบายเหตุผลให้มันฟัง มันไปจับสิ่งอื่นอีก อธิบายให้มันมีเหตุผล จนมันทิ้ง ในหลวงทรงพระราชทานชื่อจังหวัดใหม่ ชื่อจังหวัดกระแสสินธุ์ เป็นจังหวัดที่ 15 ของภาคใต้ หรือจังหวัดที่ 78 ของประเทศไทย ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่แหลมทองแห่งเมืองสองเล ซึ่งตลอดระยะเวลามากกว่า 60 ปี ที่พื้นที่ทางภาคใต้ ไม่ได้มีการเพิ่มจังหวัดใหม่ ในขณะภูมิภาคอื่นมีการเปลี่ยนแปลงมาตลอด ทำให้พื้นที่บางอำเภอในภาคใต้ ความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นอยู่ของประชากรในพื้นที่กลับถดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ประชากรในพื้นที่ต้องอพยพถิ่นฐานไปทำมาหากินที่อื่นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ความเป็นจริงพื้นที่ดังกล่าวเคยมีความรุ่งเรืองมาก่อนในอดีต และมีศักยภาพพอที่จะพัฒนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง และมีศักยภาพทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยต่อไป จึงมีแผนพัฒนาพื้นที่บางอำเภอในภาคใต้ดังนี้ 1. รวบรวมพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณของทะเลสาบสงขลาและทะเลอ่าวไทย จำนวน 8 อำเภอ ได้แก่ อำเภอสิงหนคร อำเภอสทิงพระ อำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอระโนด อำเภอหัวไทร อำเภอปากพนัง อำเภอเชียรใหญ่ และอำเภอชะอวด เหตุผลที่ต้องมีอำเภอชะอวดเพราะต้องการทางรถไฟ เพื่อพัฒนาเป็นสถานีชุมทางรถไฟของจังหวัด จาก 8 อำเภอ ซึ่งมีพื้นที่รวมกันประมาณ 3,188 ตารางกิโลเมตร มีประชากรในพื้นที่ประมาณ 509,147 คน ขนาดใกล้เคียงกับจังหวัดพัทลุง ซึ่งมีพื้นที่ 3,425 ตารางกิโลเมตร ประชากร 524,857 คน การรวม 8 อำเภอเพื่อจัดตั้งเป็นจังหวัดใหญ่ เป็นจังหวัดที่ 15 ของภาคใต้ จังหวัดที่ 78 ของประเทศไทย เป็นจังหวัดแรกที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 10 และได้ขอพระบรมราชานุญาตขอชื่อพระราชทานจากพระองค์ท่าน 2. ทำการเวนคืนที่ดินเพื่อตัดถนนขนาด 12 เลนในอนาคต แต่เริ่มสร้างก่อน 4 เลน เชื่อมระหว่างอำเภอควนขนุน จากสะพานลอยฟ้าทะเลน้อย พุ่งตรงผ่านทุ่งนาอำเภอระโนด ไปทางทิศตะวันออก เพื่อไปเชื่อมยังสายเดิมเลียบทะเลอ่าวไทย ตรงบริเวณวัดปากระวะ หรือใกล้เคียง ซึ่งเป็นจุดระหว่างกลางระหว่างอำเภอระโนดกับอำเภอหัวไทร 3. ทำการเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างถนน 12 เลนในอนาคต โดยสร้างก่อน 4 เลน เชื่อมระหว่างอำเภอระโนดถึงอำเภอเชียรใหญ่ เพื่อเชื่อมกับสายเก่าสงขลา นครศรีธรรมราช บริเวณตัวอำเภอเชียรใหญ่ โดยผ่านทุ่งนา อำเภอระโนด อำเภอหัวไทร อำเภอเชียรใหญ่ และทำเส้นทางแยกเพื่อเชื่อมต่อไปยังชุมชน อำเภอชะอวด โดยตัดผ่านทุ่งนา อำเภอชะอวด เพื่อเชื่อมต่อไปยังสถานีรถไฟ ที่จะพัฒนาเป็นสถานีชุมทางรถไฟของจังหวัด 4. จัดตั้งมหาวิทยาลัยประมงแห่งชาติ ซึ่งสามารถเป็นมหาวิทยาลัยประมงหลัก ทั้งทางน้ำจืดและน้ำเค็ม เนื่องจากเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย ที่มีพื้นที่จำนวนมาก ติดทั้งทะเลน้ำจืดและทะเลน้ำเค็ม จึงต้องการพัฒนาคนในพื้นที่ให้มีความชำนาญเฉพาะทางในด้านการประมงทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม และเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางประมง เพื่อรองรับการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม แปรรูปสัตว์น้ำแห่งชาติ เพื่อการส่งออกไปยังจังหวัดอื่นๆ และต่างประเทศ 5. ขุดลอกทะเลสาบสงขลาและคลองสำคัญในพื้นที่ เพื่อสานต่อโครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้มีการขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่ พร้อมสร้างประตูระบายน้ำไว้ที่อำเภอหัวไทร ปากพนัง และเพื่อใช้ทะเลสาบสงขลาเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ในขณะเดียวกัน ผลประโยชน์ที่ได้จากการขุดลอกทะเลสาบคือ ดินและสายน้ำจืดจำนวนมหาศาล ดินจากท้องทะเลสาบเป็นดินปนทราย มีความหนาแน่นสูง เหมาะในการใช้เพื่อถมที่ได้เป็นอย่างดี ซึ่งสามารถเอาดินที่ขุดขึ้นมา ใช้เพื่อถมพื้นที่ก่อสร้างสนามบิน ศาลากลางจังหวัด และหน่วยงานราชการอื่นๆ ซึ่งช่วยให้ประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างได้เป็นอย่างมาก 6. ปรับปรุงสถานีรถไฟ อำเภอชะอวด เป็นสถานีชุมทางรถไฟขนาดใหญ่ประจำจังหวัด เพื่อการขนส่งสินค้า และรองรับรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะมีในอนาคต 7. วางแผนผังใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เป็นเมืองยุคใหม่จริงๆ เนื่องจากพื้นที่เดิมส่วนใหญ่เป็นไร่นา ง่ายที่จะแบ่งโซนอย่างชัดเจน ซึ่งมีการจัดพื้นที่ในส่วนงานราชการ งานสาธารณสุข งานชลประทาน พื้นที่เกษตรกรรม อุตสาหกรรม การศึกษา การขนส่ง และส่วนที่อยู่อาศัยใหม่ สำหรับพื้นที่ดั้งเดิมให้อนุรักษ์ไว้เป็นที่ท่องเที่ยว เพื่อชมความเป็นอยู่แบบบ้านเมืองยุคเดิมๆ ที่ส่วนใหญ่ใช้การคมนาคมทางน้ำ 8. ในอนาคต สร้างสนามบินภายในประเทศ บริเวณใกล้เคียงริมทะเลสาบสงขลา เพื่อความสะดวกในการบินตามมาตรฐานสนามบินทั่วโลกที่มักสร้างริมทะเล สนามบินภายในประเทศแห่งนี้ใช้เพื่อรองรับผู้โดยสารของคนในพื้นที่จังหวัดที่จัดตั้งใหม่ จังหวัดพัทลุง และจังหวัดใกล้เคียง เพราะจุดก่อสร้างสนามบินนี้อยู่ระหว่างสนามบินหาดใหญ่และนครศรีธรรมราช หลักเกณฑ์และเหตุผลในการแบ่งพื้นที่ของ 8 อำเภอ เพื่อจัดตั้งเป็นจังหวัดใหม่ เป็นจังหวัดที่ 15 ของภาคใต้ จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปคำพระสอน หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบูรพาราม ที่เราเกิดมาเพราะมีกรรม กรรมนำพาเรามาเกิด กรรมใดที่เราเคยทำไว้ มันก็จะมาหาเรา เราจะวิ่งไปไหน ก็วิ่งไม่พ้น มันก็ตามไปหมด มีอย่างเดียวที่ไม่ให้มีกรรม ก็คืออย่าทำ วัดใหม่ยายแป้น ขอเชิญร่วมทำบุญ ยกโบสถ์ ยกศาสนา ยกชะตาชีวิต วัดใหม่ยายแป้น แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เพียง 99,999 รายชื่อ ยกโบสถ์ ยกศาสนา ยกชะตาชีวิต ร่วมบุญ 99 บาทก็ยกได้ ธนาคารกรุงไทย บัญชีวัดใหม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เลขที่ 026 028 0135 สแกนบริจาคได้ทุกธนาคาร สามารถลดหย่อนภาษีได้ ติดต่อสอบถาม โทรศัพท์ 096 256 5142